สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับผม วันนี้ก็จะมาเจอกันในวันที่1เสาร์ที่1ตุลา นะครับ65คือวันที่ท่านทุกคนรอคอยกัน วันแห่งความสมหวังวันในการแก้มือกันต่างๆนานาก็ เวลาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็ประมาณหนึ่งนะครับวันนี้ก็เข้ามาในเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินและแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้สัมผัสกันนะครับเอาไป เป็นค่ากับข้าวเสริมกันนะครับ ในวันเสาร์นี้ก็จะมี3ตัวอย่างที่1นะครับผม3ดวงดาวเช่นเคยนะครับจะมีดาวเด่นแยกออกมาให้แล้วก็จะมีดาวรองแล้วก็จับกันเอาเองนะครับผมอาจารย์มีลายกลุ่ม นะครับท่านใดที่สนใจก็จะมีการวางตัวเลขทุกๆวัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผม มีเข้ามาได้ยังไงก็คือมีช่องทางแรกก็คือจะมีไลน์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับแล้ว แอดเข้ามาแล้วก็บอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยอยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์อีกไลน์หนึ่งก็คือไลน์ส่วนตัวของอาจารย์ add ไลน์เข้ามานะครับผมตรงนี้ก็จะเวลาจะเข้ามา add ไลน์มาเสร็จก็จะขอสอบถามนิดนึงเพราะช่วงนี้ก็จะมีมิจฉาชีพแบบแฝงเข้ามาทำลายกลุ่มนะครับผมก็ขออนุญาตตรงนี้นิดนึง นะครับผม มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับวันที่1ตุลาย้ำนะครับ1ตุลา65นะครับผม ดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง ลาภะก็คือตำแหน่งโชคลาภนะครับผมก็จะเป็นดาวอังคารนะครับก็คือเลข3นะครับผม นะครับดาวแห่งความขยันดาวแห่งการนักเลงครับดาวดวงนี้ถ้าดาวดวงนี้เสียก็คือกลายเป็นคนขี้เกียจถ้าดาวดวงนี้เด่นก็จะเป็นคนค่อนข้างที่ขยันขันแข็งมุมานะนะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับผม ก็คือเลข2นะครับดาวจันทร์ดาวแห่งการบริการดาวแห่งแม่และเด็กนะครับตรงนี้ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวรองนะครับอันนี้ดาวเด่นสองดวงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ก่อน อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวรองนะครับผมดาวรองก็คือดาวครูบาอาจารย์ดาวพฤหัสบดีนะครับอันนี้คือดาวรองนะครับ จับ อันนี้เด่นเข้ามากันเด่นก็คืออยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับสองตัวเนี้ย นะครับดาวเด่นดาวรอง ดาวรองก็จะเป็นหลักร้อย นะครับจับเนี่ยเรียงเอานะครับสลับกันหรือจะลูดหรือจะวิ่งแล้วสุดแต่ท่านถนัดนะครับผมอันนี้ นะครับในวัน ย้ำในวันที่1เสาร์ที่1ตุลา65นะครับผม นะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิตักกยาก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม